ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ รู้ด้วยจิต ออกจากใจใช่ความคิด รู้ด้วยจิตใช่สมอง หนังสือแนะนำแนวทางการฝึกปฏิบัติ ทำแบบไม่ต้องทำ ความลับสุดยอดของการปฏิบัติธรรม โดยพอนวลจันทร์ รับได้กับสิ่งที่ได้รับ มีบางครั้ง บางครา บางคราวและบางคน ที่พอได้รับอะไรอะไรมาแล้ว กลับไม่สามารถรับได้กับสิ่งที่ได้รับ แท้จริงแล้วก็คือว่า เราควรจะยอมรับหรือรับได้กับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เรื่องราวใดๆ ทุกสรรพสิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นกับเรา แต่ว่าถ้าขณะใด ยามใด เมื่อใด หรือคราใด ที่ไม่สามารถรับได้จริงๆ ก็ให้ยอมรับว่ารับไม่ได้ แล้วก็กำหนดรู้ หรือรู้ที่จิตใจลงไปเลย ตามความเป็นจริง ไม่ใช่ว่าพอรับอะไรไม่ได้ก็ไปปฏิเสธ ผลักไส ตีโพยตีพาย โวยวาย กลัดกลุ้ม ร้อนรุ่ม ร้องแรกแหกกระเชอ บ่นว่าเอะอะ เสียงดัง เกรี้ยวกราด กรีดกราด ผ่านไปทั่ว กลายเป็นนิสัยเจ้าโวยวายไป ดังนั้นเมื่อรับไม่ได้ก็ยอมรับว่ารับไม่ได้ และอย่าปล่อยให้สภาวะอาการของจิตดวงที่รับไม่ได้นี้ ลอยนวลอยู่ อย่าปล่อยให้ลอยหน้าลอยตาอยู่ ควรสกัดกั้นทันที ตัดตอนทันทีด้วยสติสัมปชัญญะ อย่าหลงกลของกิเลสที่จรจาริกมาในขณะนั้น อย่าคลาดออกไปจากการกำหนดรู้ ระลึกรู้ หรือรู้ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเราก็จะเป็นไปตามอาการดังที่กล่าว เราไม่ได้รู้ ระลึกรู้ หรือกำหนดรู้เสียแล้ว แต่เราเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ ไปทำอะไรก็ไม่รู้ และในทางตรงกันข้าม ถ้าได้รับอะไรอะไรมาแล้ว และรับได้กับสิ่งที่ได้รับ เพราะตรงกับกิเลสของตน มีความชอบอกชอบใจ ดีใจจนฟูฟ่องล่องลอย ออกหน้าออกตาเกินความพอดี และหลงไหลไปกับสิ่งนั้น อย่างนี้ก็เรียกว่าหลงกลของเจ้ากิเลสที่จรจาริกมาเหมือนกัน โดยคลาดออกไปจากการกำหนดรู้ ระลึกรู้ หรือรู้ แต่เป็นอะไรไปก็ไม่รู้ ไปทำอะไรก็ไม่รู้ สรุปว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จะรับได้หรือรับไม่ได้ ก็อย่าคลาดจากการเจริญสติปัฏฐาน ต้องรู้ ระลึกรู้ หรือกำหนดรู้นั่นเอง เพราะถ้าไม่รู้ก็จะหลงและตกเป็นทาสอยู่ในอำนาจของกิเลส การเจริญสติปัฏฐานนี้จะทำให้เรามีความสมดุล ไม่เสียสมดุลของอารมณ์ การดีใจเกินไปซึ่งมาจากการรับได้ และการโวยวายออกไปซึ่งมาจากการรับไม่ได้ ทั้งสองกรณีนี้ทำให้จิตใจเสียคุณภาพ ไม่มีความเป็นปกติ มีแต่ความไม่ปกติ ถึงเวลาแล้วกระมังที่พวกเราควรจะเป็นปกติกันเสียที ผิดปกติกันมานานมากแล้วท่าน พอกัน เลิกกันเสียที ปุถุชโน อุมมัตตโก วิยะ แปลว่า ความเป็นอยู่ของปุถุชนเป็นไปประดุจดังคนบ้า ผู้ไม่ผูกพันกับอะไร ทุกคนที่เกิดมาย่อมมีทั้งการให้และการรับ แต่ว่าการให้ของผู้ใดและการรับของผู้ใด ยังเป็นการให้และการรับด้วยความผูกพัน ไม่พึงผูกพันทั้งการให้และการรับ เพราะจะทำให้เกิดความทุกข์ ความยุ่งยากซับซ้อนนานับประการ เมื่อให้แล้วก็ชื่อว่าได้ให้ ถามว่าทำไมถึงให้ ก็ตอบว่าเพราะให้ได้ และถ้าถามอีกว่าให้แล้วได้อะไร ก็ตอบอีกว่าได้ให้ เพราะเราไม่ได้ให้เพื่อที่จะเอา ถ้าเราให้เพื่อที่จะเอา แล้วจะเรียกว่าเป็นการให้ได้อย่างไร ตกลงว่าท่านไม่ได้ให้ แต่ท่านจะเอา เพราะจะเอา เพราะอยากได้ ต้องการได้ ท่านจึงให้ แต่พอให้แล้วผลไม่ได้เป็นไปตามที่ตั้งไว้ หรือหวังไว้ก็จะผิดหวัง และจะบ่นว่า ให้แล้วไม่เห็นได้อะไร พานหมดกำลังใจในการให้ครั้งต่อๆไป จนถึงกับไม่อยากให้อะไรกับใครอีกเลย แท้จริงการให้เป็นการสลัดสละความตระหนี่ถี่เหนียว ความเห็นแก่ตัวออกไป การปฏิบัติธรรมกรรมฐาน การกำหนดรู้อารมณ์ก็เช่นเดียวกัน ไม่พึงปฏิบัติธรรมหรือกำหนดรู้อารมณ์ต่างๆด้วยความผูกพัน เพราะถ้าผูกพันก็จะเป็นการก่อภพก่อชาติ เวียนวนวนเวียนอยู่ในวัฏจักรแห่งอารมณ์ในสังสารวัฏ ดังนั้นพึงกำหนดรู้เพื่อทำหน้าที่รู้จริงๆ กำหนดสักแต่ว่ารู้ไม่เกาะเกี่ยวผูกพัน ไม่ดึงเข้าไม่ผลักออก ต้องเป็นจอมยุทธกระบี่ไร้ใจให้ได้ จึงจะก้าวไปข้างหน้าในทางธรรม มีใจให้กับสภาวะธรรมต่างๆ หรืออารมณ์ต่างๆ หรืออะไรๆไม่ได้ทั้งนั้น เพราะเสียเวลามามากแล้ว นานพอแล้ว จึงไม่ควรเสียเวลาอีกต่อไป เหตุสมควรเกาะเกี่ยวผูกพันไม่มีในโลก กลับมาติดตามรับฟัง รู้ด้วยจิต ของพอนวลจันทร์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้